สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับสำหรับวันนี้อีกเช่นเคยนะครับ บรรยากาศเย็นๆนะครับ วันนี้วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ วันนี้จะพามาชมบรรยากาศเย็นๆนะครับ อยู่ที่ตำบลนาราชควายอำเภอเมืองนครพนมจังหวัดนครพนมนะครับ วันนี้ บรรยากาศเย็นๆสบายๆนะครับชิวๆนะครับ หลังจากเลิกงานแล้วเสร็จภารกิจแล้วก็ มาเดินออกกำลังกายนะครับ ออกกำลังกาย ช่วงเย็นๆนะครับ ชมบรรยากาศ นะครับ ตาม หัวไร่ปลายนานะครับ โอ้น้ำก็แห้งแล้ว ห้วยบง น้ำแห้ง โอ้ใส่ กุ้ง พยายามตุ้มกุ้งนะ ครับลองไปดูก่อนนะครับ ใส่ตุ้มกุ้งไว้นานแล้ว โอ้น้ำแห้งแล้วช่วงนี้เพราะมัน เดือน กุมภาพันธ์แล้วนะครับ จะย่างเข้าเดือนมีนาแล้วจะเข้าฤดูแล้งแล้ว น้ำก็เลยแห้งนะครับ โอ้ เสียงปลาบ่อน โอ้ ใส่หลอบหน่อย <coughs> ตุ้มกุ้งว่าไงตุ้มกุ้ง ได้หรือเปล่า โอ้ได้ปลา กระเดือด โอ้ปลาเดือดหน่อย เอ้ย ปลาเดือดหน่อยกับปลา ซิว เอาอีกจักน้อยก่อนสัน ยังมายามไหมเอาใส่ไว้คือเก่าเสียบลักเน้นๆ โอ้มีแตะก้อนหิน แน่นอย่างแน่นอย่าง บนเนี่ยนี่ลอยไปน้ำหนามนี่นี่ อ๋อ บ่ถนัดเว้ย โอเค ได้การละนะครับ พรุ่งนี้เช้าค่อยมายามไหม โอ้แห้งแล้วลำห้วยบงแห้งแล้ว ลดลง น้ำแห้งแล้วนะไปชมสวนข้างในก่อน ครับบรรยากาศ ชมสวนข้างใน อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ นี่เย็นๆ เบอร์ดีนะครับ โอ้ มีไก่ มีนี่ด้วยครับ เลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ด โอเคนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ